พลังอุลตร้าแมน
เอา เอา ขึ้นรถขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
ล้มปะล่ะล้มที่เนาะ
ค่อยๆไปก็ได้ ข้างหน้าขึ้นก้อน
ขึ้นก้อนก็ได้ขึ้นก้อนก็ได้
บ่าวต่อยขึ้นบน
ไหวบ่
บ่าวต่อยเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นบน อ่าได้เลยทั้งคู่เลย หนึ่งสองอึ๊บเอ้า
คนไหม
ได้ไหม
นิดนึง
โอ้พอดีเลย
ขยับไปขยับไป
เกือบบหลุมมาทันเนาะ
ใหญ่หน่อยไม่ได้
เอายกข้างหน้าเนี่ย
ระวังคนระวังคน คนออกไม่ได้ใส่เอาเลย
ปีพุงแตกอ่ะ
ตัวนี้เอาขึ้นเทิงก็ได้ค่ะอยู่เทิงก็ได้พี่ เพราะว่าตัวนี้อันใส่รถน้อยไปแล้วก็เลี้ยวเนาะ
ฮะ
ตัวเดียว
ตัวนี้เอาสีไหนเนาะ
ตัวนี้เอาขึ้นเทิงพูดเลย
ง่ายบ่ไอ้แข้งบ่
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงนะ
บ่าวต่อยเพิ่งร้อนอยู่แน่เลยบ่าวต่อย
ต่อยเข้าฝั่งนู้นเลย
เอามัน เอามาขึ้นได้นี่ฮะ
มาทั้งสี่บาท
เออ
เอามา
ระวังเด้อระวังเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดขาติดขาเดี๋ยวเดี๋ยวขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำออกน้ำออกเด้อ
เอา เดี๋ยว
โอ้ตายตาย
เบาๆบ่าวต่อยเบาๆบ่าวต่อย
มา แล้ว
เดี๋ยวเอาเนี่ย
ไอ้ไข่เอาไปไหม
พี่นัทบอกเอาป้ายเนี่ยป้าย
อันนี้คือ บ่มีหยัง
บ้านปิดนะแฟนเราเติมแล้วนะฮะ เอฟ ซี
โอ้แต่ที่ใหม่เนี่ยสุดยอดเลยครับผมนะ ที่ใหม่สุดยอดแล้ว
ที่ใหม่สุดยอดเลยบรรยากาศเป็นไงวิวกี่ล้าน
สวยครับสวยงาม
กี่ล้าน
วิวร้อยล้าน
ล้านหรือสองล้านสามล้านสี่ล้านร้อยเหรอ
ล้านล้าน
ร้อนมานี่มันยกนี่
เดี๋ยวเรา
มานี่มานี่
ครับผมสวัสดีครับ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  แปนเอิดเติดแล้วนะครับ ผมพี่เพชรนะครับแปนเอิดเติดแล้วเตี๋ยวเป็ดนะครับ ผมแปนเอิดเติดเลย โอ้ยพ่อแม่พี่น้องนะโอ้ยยังรู้เลย ไปหมดแล้วนะครับ ผมไปหมดแล้วสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่าน คุณพลอยพร ถ้าไม่มีเพื่อนช่วยนัดแย่แน่ของเยอะขนาดนี้นะครับ คุณ มณีการครับผมครับ
ยกไปวันนี้ต้องนวดยามองเลยเดี๋ยวมาซ้ำอีกสักหน่อยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวมาซ้ำก่อน
ซ้ำก่อนซ้ำก่อน
เดี๋ยวยกอันนี้อีกหน่อยนึง
จับข้างล่างเด้อข้างล่างมันข้างบนมันจะ
หนึ่งสองอึ๊บ
โอ้ อาจจะแมนพลังบวกนี่หางห่วงเลย
อุลตร้าแมนนี่มันอัลตราซาวด์แล้วลูกมัน
อ๋อมันแห้งเนี่ย
อัดไว้อัดไว้
จับข้างล่างเด้อข้างล่างมันข้างบนมันจะ
หนึ่ง สองอึ๊บ
โอ้ อาจจะแมนพลังบวกนี่หายห่วงเลย
อุลตร้ามันอัลตร้านี่มันอัลตราซาวด์แล้วลุงมัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมันแห้งเนี่ย
อัดใครอัดใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่โดนมาต่อยเหรอ
มันมีแบบ
มาต่อยมาต่อยกันกันแน่
ไปโดนอีกแล้ว
ผมผมเห็นเนี่ย
เฮ้
เนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลยเมื่อกี้
เฮ้
ยัง
ผ่านเลย
เขาล่ะ
ผมเห็นอ่ะ
มาต่อยก็มาถุงหลบเลยอ่ะ
โอ้แอบ มันไส้ผมตั้งนานแล้วไงผมว่าแล้วผมเห็น
นั่น
มันไส้ผมตั้งนานแล้ว
แล้ว ว่าแล้ว เออ
โอ้ แน่นใส่เลยโอ้โหผมว่าแจ๋วเลย
ลุงมันอันนี้คือรถไหมเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้มาตรงนี้ก็ได้
มันจะมันจะตกล่องพอดีอ่ะยังดันเข้าไปอีกนะ
ไม่ทำเรื่องแล้วทำเรื่องแล้ว
จะตกล่องพอดีอ่ะ
ทำอย่างนั้นแล้วตาย
ยังดันพอดีแล้วเนี่ย
แน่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 
เออเนี่ย โอ้ยมันตกล่องอยู่
เอาเว้ยเอาใกล้แล้วเห็นแล้ว
โอ้ เล็งผมตั้งนานแล้วผมน่ะโอ้ยอะไรกันเนี่ยแบตเตอรี่ก็มี
เออเอาไปมึงก็ได้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหันกล้องออกหน่อยเด้อ
หันกล้องออกกันเด้อ
อะไรจับไก่
เหลือง
เรียบเรียบ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมแปดสิบหกท่านนะครับ
ร้อยสามสิบเอ็ดท่านเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดไลค์นะคะ
อ้าว <laughs> อะไรวะอะไรวะ อะไรวะกันไม่ได้
ไฟก็ล่อเจ้าก็ล่อบ่ยอมไผ
มอมียอมใครนะครับผม
โอ้ย
ยอม
อืม
อ่ะขึ้นก่อนเด้อเดี๋ยวสิไปประทันกับเจ้าแต่ผมมีรถอยู่
เอาเดินทางไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวไม่ได้ไป เที่ยวเมื่อกี้นี่ไม่ได้ไปแล้วเที่ยวนี้ต้องไปพ่อแม่พี่น้องนะไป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 
บอกไปบอกเที่ยวที่เลยไหนเที่ยว
พี่ต่อยจับกล้องให้ผมหน่อยเด้อ
ครับผม
เออ ลงแล้วสาม สามเครื่องเลย
โอ้สามเครื่องเลยสองพันสองโอ้ยนะครับผม ของพี่พันครับ ไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อไปด้วยกัน
อย่าลืมอย่าลืมกด
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสายไฟสายไฟ
สายไฟสายไฟสายไฟ สายไฟอยู่ข้างบนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยบ่ถอยบ่
บอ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 
เดี๋ยวแป๊บนึง
อันแค่แค่สังเกตดูก่อนว่ามันผ่านหรือไม่ผ่าน
ไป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 ผ่านผ่านผ่าน
ไปไปค่อยๆไปไปไปค่อย
ผ่านผ่านผ่าน
ไปได้ป่ะ
ๆครับผ่านอยู่ผ่านอยู่
ไปเลย
นี่ป่ะ
ผ่านผ่าน
เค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 
ผ่าน
เอาผ่าน
หมู่บ้านยูทูบ
เอ้ย
ถ้าจะเหลือพี่ไทยอยู่คนเดียว
เอ้
โอ
ย้ บอลต่อยโดนอีกแล้วครับบอลต่อยโดน
โอ้
โดนอีกแล้วครับ
โอ้
มันไหลแบบนู้นน่ะ
ไหลไหลไหล เอาไหลไหลพ่อแม่น้องไหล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 
หลังกล้องเลย
ระวังตั้งล้มนะ
อ่า
ท่านจะกลับกลับ
แกไม่เอาไว้ข้างหน้าเนาะ
คนจะ
แกไม่ไม่ไม่เอาไว้ข้างหน้านะ
ฮะ
พี่พี่พี่ระวังไม่อยู่ เอาไว้ข้างหน้าดีกว่ามั้งมันจะ
ลำบาก
ฮะ
ลำบาก
มันจะพี่มันจะรับ
ไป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  วิ่งตามหลังอะคนดูสองพันนั่นน่ะ
เออคนดูสองพันนั่นน่ะ
วิ่งตามหลังนะโอ้โหคนดูสองพันเลยเอ้ย
วิ่งตามหลังคนดูสองพันนั่นน่ะ ยายหมอนไม่มาครับยายหมอน
คนทำไมดูเยอะจัง แกรู้จักคอนเทนต์วิ่งตามหลังนะคอนเทนต์ เราก็จะสูงได้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นหน้าแล้วเลยหันกล้องเลย
นะ
เห็นหน้าแล้วตอนนั้น หันกล้องเลย
หันกล้องนี้เลย
เห็นแล้วมีอะไรหันกล้องนี้
โอ้ ให้เขาออกมาก่อนครับลูกพี่
จอดข้างทางก่อน
ให้เขาออกมาก่อนให้เขาออกมาก่อนจอดข้างทางก่อนเดี๋ยวรถ
จอดข้างทางก่อน
เดี๋ยวรถวิ่งโค้งมาไกล
เนี่ยรถรถอดิศรไงมันขวางไง มันเลยเข้าไม่ได้เข้าได้เปล่า เข้าได้เปล่า
ได้อยู่ได้อยู่
เออได้นะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้ มันต้องเขาต้องรอเรายก เราช่วยยก ส่งหัวใจพลังบวกรัวๆครับอุลตร้าแมนครับผม
แกว่า กินยาไหมแกว่า
ผมกินยาไอ้
เอาตั้ง พลังบวกป่ะ
กินยามาแล้วครับผม
พลังบวก
โอ้
กินยาผิดซองครับผม
พี่น้องตำหันตำนี่เนาะเว้าเรื่องอันรูปหล่อรถ
ยา ยาผิดซองครับ
นี่จดหมายที่สอง
เอาจดหมายผิดซองเหรอโอ้ยผมนึกว่ายาผิดซอง
เอา นึกว่ายาผิดซองสวัสดีครับผม
น้องก้อยนะจดจดหมายผิดซองเหรอมันร้องยังไงนะ
มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
เอาเพิ่นรอให้ไปยกหันโอ้
อืม
เนี่ยแกลูกพี่บนเนี้ยลูกพี่
เอา
ยเนาะ
เอาแล้วนะครับผมพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
อาญาพี่
ครับ
มาแล้วไม่ได้อ่านเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านนอกคักๆนะครับผม
โอ้กีตาร์บ่
กีตาร์หลังรถนะครับผม
โอ้ได้ได้ได้พี่ <coughs> แจ็คอยู่ใส่ผมก็ลืมนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณ
จะเปิดพกซองแล้วเหรอครับ
คุณจำนะครับคุณจำ
โอ้
คุณพัช
ครับครับพี่เดี๋ยวผมเอาให้แป๊บนึง
คุณพัชรินพรคุณลุงลุงครับผมสวัสดีทุกท่านเด้อ
เราแสนดีใจ ได้รับจดหมาย จากไป
เออใช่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 
ผ่าน
มาถึงพี่
เอ๊ะวีออสเป็นไปได้เนาะ
จดหมายนี้มันคือจดหมายอะไร
ว้าย
โอ้เนาะ
วีออสก็เป็นไปได้
นี่
นักร้องเสียงเพี้ยนครับผม
เนาะอย่างนี้ น้องเสียง
ไม่ในการนักร้องเสียงเพี้ยนนะ เดี๋ยวครับผมขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ เอฟ ซี หัวใจพลังบวกอุลตร้าแมนครับผม
ใจเย็นครับ อย่าโยนนะครับ ไปเลยไปเลย
เดี๋ยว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 
ตั้งก่อนตั้งก่อน
เดี๋ยวโอเค
ขาดไปคนนึงค่ะคุณเลเตอร์
เอ๊ะเดี๋ยว
นะคะ
ประคองนะประคองไว้นะ
เอออยู่กับเรานะคะ เอฟ ซี
อันนี้คือขาตั้งกล้องขาตั้ง
ขาตั้งกล้อง
เอาเอาออกไปพึ่งก่อนก็ได้นะเข้าแก
ดอนมาตอนอยู่ตรงนี้โดนบีบอีก
แสนดีใจมารับจดหมายจากไปซะนี่
ใครจะกินข้าว
โอ้ย
เฮ้ยนะร้องเพลงใครจะกินข้าวที่นี่มั่ง
อารมณ์ดีเนาะ
อ้าวเราต้องธรรมดาทำงาน
หนึ่งสอง
มีอารมณ์
หมดแรงแล้วนะคะขอนั่งดูก่อนนะคะ เอฟ ซี นะคะหมดแรงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวตัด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 
เอาไว้ตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยววางวางกับพื้นก่อนเดี๋ยววางก่อนวางก่อน
ไว้ตรงไหน
ของเขาน้อยใครเนี่ย
ลองเลยทุกวันหกสิ่งน่ารู้
กับเนสท์เล่บูสต์อาหารสุดครบถ้วนมีโปรตีนแคล
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน เออเดี๋ยวย่างมาจะได้สะดวก เดี๋ยวนี่ตำที่ต่อยนี่ไม่ได้
เอาไม้ลง
ไม่ได้เลยนะตำ
เมียวเขานี่ครับเนี่ย
เข้านี่
ข้างในเลยพี่
บอสเที่ยวไว้ตั้งหมอ
ไว้ตรงไหน
จะโดนฝนด้วยเวลานั้น
อะไร
โดนฝนเปล่าพี่
ทำครัวหน้าบ้านบอก
อยู่เฉยๆนะ
ไว้นี้เนาะ
พี่น้อง
เราขาตั้งกล้องลบก่อน
ย้อนมาหนึ่งสองสาม
โอ้ยหนักร้องเอ้ย
แสนดีใจรักจดหมายจากไปซะนี่
เอาละ
ซะนี่
ไปซะดี
ลืมว่าหัวเราะนะลืมว่า
นี่คืออาณาจักรอาณาจักรแห่งใหม่ของ
ไปสิ
อ่าเป็ดนะครับ
อ้าวเอียนนท์ยังไม่ได้ลงเลย
อาณาจักรเป็ด
ตอนนี้ตอนนี้เป็ดครอบครอง